สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาพฤษภและชาวราศีพฤษภคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนเมษายน 2564 ของชาวพฤษภนะคะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและราศีวันที่แบ่งแบบไทยแต่ว่าขอให้เน้นที่ลัคนาก่อนนะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาค่อยดูตามราศีก็ได้ พฤษภคือท่านที่เกิดระหว่าง 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน เราจะมาดูเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของคนโสดคนมีคู่ทั่วไปนะคะ ส่วนท่านใดที่มีรักสามเศร้าจะมีคลิปแยกอีกต่างหากค่ะ มาเริ่มเลยที่เรื่องของการงานคนที่ว่างงานก่อน คนที่ว่างงานไพ่บอกว่าขอให้คุณออกเดินทางตามหาความฝันได้เลยนะคะ เพราะว่ามีโชคดีๆรออยู่พฤษภได้ไพ่ประจำตัวของตัวเองด้วยนะ ท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้การสนับสนุนช่วยเหลือ แต่ว่าท่านจะต้องออกแรงสู้ก่อนนะคะ จะต้องออกเดินทางตามล่าหาความฝันของตัวเองก่อน บางท่านอยากจะไปสมัครงานที่นู่นนั่นนี่แต่อาจจะยังกล้ากลัวกลัวยังไม่ได้หรอก มันไม่ได้หรอก เขาไม่รับหรอกหรืออะไรประมาณนี้ อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะคะ มองบวกไว้ก่อน ลองไปสมัครดูก่อนนะคะ เพราะว่าความมุ่งมั่นพยายามและความทุ่มเทของท่านจะทำให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นใจและเมตตาและท่านก็จะได้งานทำค่ะ ส่วนคนที่ทำอาชีพอิสระนะคะ แรกๆ โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนคุณอาจจะเหนื่อยเป็นพิเศษหน่อย กับอุปสรรคนานับประการ ไม่ว่าจะเป็นสภาพบริบทสังคมเศรษฐกิจอะไรต่างๆ หรือแม้แต่ตัวบุคคลหรือปัญหาที่เรายังเคลียร์ไม่จบที่มันลากมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเกณฑ์โดยรวมมันครึ่งเมษาเป็นต้นไปเนี่ยท่านจะมีโชคแล้วแหละ ท่านจะประสบความสำเร็จแล้วแหละสำหรับอาชีพอิสระจะมีเงินเข้ามานะคะ ดูสิได้ทั้งราชาเหรียญได้ทั้งราชินีเหรียญแถมยังมีไพ่ลาภลอยเข้ามาอีกอยู่ดีๆลูกค้าก็มาซื้อซะอย่างนั้นอดทนช่วงแรกๆสักหน่อยนึงนะคะ มันจะมีอุปสรรคอยู่บางอย่างแหละ แต่ว่าถัดจากนั้นแล้วนะท่านจะมีเงินอู้ฟู่ท่านจะมีรายได้มีกำไร การงานสำเร็จแล้วก็มีความก้าวหน้า อาจจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้โบนัสพิเศษ ได้เงินพิเศษผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นคุณค่ามองเห็นความสำคัญ หรือคู่ค้าคู่ธุรกิจอะไรก็ตาม ที่เขามองว่าเราน่าเชื่อถือน่าไว้ใจไว้ใจได้ แล้วเขาก็มาเป็นคู่ค้าคู่ธุรกิจหรือมาเป็นลูกค้าเรา หรือมาจ้างงานเราให้ดีมากๆ ส่วนท่านที่เป็นข้าราชการหรือมนุษย์เงินเดือนนะคะ มีเรื่องให้ท่านกังวลใจอยู่นะ ต้องพยายามแก้ไขปัญหาเรื่อยๆนะคะ อย่าใจร้อน แล้วก็อย่ารีบด่วนตัดสินใจ เพราะว่ามันจะนำพามาซึ่งการตัดสินใจที่ผิดพลาด หรืองานมันไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องไม่สบายใจ หรือคุณอาจจะมีเรื่องระแวงใจกับลูกน้องบริวาร กับเนื้องานกับอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้พยายามใจเย็นๆ ใช้สติในการแก้ปัญหาเยอะๆนะคะ มันจะได้ก้าวผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้สำหรับท่านที่เป็นข้าราชการนะคะ อาจจะยุ่งวุ่นวายปวดหัว หรือมีเรื่องทิ่มแทงจิตใจให้เจ็บปวดหน่อยๆนะ มาที่เรื่องของการเงินค่ะ การเงินคุณค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ราชินีดาบมากับ7ถ้วย มันมีหลายอย่างที่คุณจะต้องแก้ไข จะต้องเอาตรงนี้ไปโปะตรงนั้นเอาตรงนั้นไปแก้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สิ่งที่เราอยากได้ก็มีเยอะแต่บางทีเราอาจจะยังไม่ได้ตามความฝันแต่ว่าคุณก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะความคิดที่รอบคอบเกี่ยวกับการบริหารเรื่องเงินจะทำให้ท่านได้รับการช่วยเหลือจากมิตรสหายที่ดีให้ท่านสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะสำหรับการเงินของชาวพฤษภปัญหาของพฤษภเนี่ยจะสามารถทุเลาเบาบางและถูกแก้ไขได้จากความมีสติของท่านเพราะว่าใบนี้ไฮโรแฟนต์เป็นไพ่พระสังฆราชนะคะความมีสติความมีปัญญาแล้วก็การคิดอ่านวางแผนที่รอบคอบแล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาจริงๆตรงนี้จะทำให้พฤษภสามารถแก้ไขปัญหา10ดาบตรงนี้ได้มาดูที่เรื่องของความรักค่ะคนโสดค่ะเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาให้ท่านได้ขบคิดนะคะหรือว่ามีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตของท่านแต่พึงระวังนะคะตัวเลือกที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วทำให้เกิดภาวะคบซ้อนทำให้ท่านรู้สึกเครียดหรือคิดมากได้หรือบางทีเราเองที่มีคนคุยอยู่แล้วแต่มีใครอีกคนนึงเข้ามาแล้วทำให้เราเขวก็ได้เกิดอาการลังเลว่าคนเก่าหรือคนใหม่ดีนะคะสำหรับคนโสดนะ ต่อไปท่านที่มีคู่ค่ะบางคู่จะได้เดินทางไปร่วมงานสังสรรค์ออกงานออกการปาร์ตี้หรืออาจจะได้ไปท่องเที่ยวร่วมกันแต่ในขณะที่บางคู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ห่างไกลกันนะคะเนื่องจากภาระงานมีเกณฑ์ที่จะได้ไปอยู่คนละจังหวัดคนละที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคู่ไหนอยู่ด้วยกันเป็นปกติอยู่แล้วไม่ได้มีเกณฑ์ว่าจะต้องแยกกันอยู่หรืออะไรประมาณนี้ไม่ค่อยได้มาสุงสิงหรือโรแมนติกอะไรกันเท่าไหร่จะมีไปออกงานร่วมกันบ้างบางครั้งบางคราวร่วมงานสังคมร่วมกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพออยู่กลับมาที่บ้านเนี่ยก็เหมือนมุมใครมุมมันนะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะโอเคคร่าวๆประมาณนี้ส่วนท่านใดที่มีรักสามเศร้านะเดี๋ยวจะมีคลิปแยกให้อีกต่างหากสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันทำนายผิดพลาดประการใดผู้อ่านขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ